นี่แหละครับก็เป็นการผมว่าเป็นการแย่งชิงกันดีกว่าพื้นที่กันนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละขึ้นอยู่ว่าสสท่านไหนจะทำ เรียกว่าเข้าถึงครับที่จริงมันก็ไปได้ทุกที่นะครับสำหรับสสไม่ว่าจะลงที่ไหนนะครับนะ มันก็จะมีคนมาต้อนรับแบบนี้นะครับนะแล้วก็จะมีการร้องทุกข์ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสสท่านนั้นครับเขานำเรื่อง ของประชาชนครับ เรียกว่าไว้ไปดูแลหรือว่าไป ส่งเข้านะอืม นี่แหละครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับนะเออ ก็ก็ต้องดูนะผมว่าครับนะอืมต้องดูอ่าอนาคตนะครับในการเลือกปีหน้าก็มีการเลือกตั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมว่าครับอืมสสหลายท่านตอนนี้ก็ทำงานหนักหลายคนนะผมว่านะ อ่าทุกพรรคครับท่านผู้ชมช่วงนี้ครับไม่ว่าบางทีคนที่ ถูกตัดสินนะครับก็ยังนะครับอืมก็ยังต่อสู้เพื่อพรรคเยอะนะครับท่านผู้ชมนะหลายคนนะ เรียกว่าหลายคนหลายพรรคนะครับนะครับอ้าววนมาทางการเมืองได้ไงนะ ครับก็แค่นั้นพอนะครับคุณมริวันสวัสดีครับพี่มริวันคุณสเน็กซ์ อืมคุณเฟอร์ฟิชครับผมสวัสดีครับคุณจอห์นนิลลี่ครับจอห์นนิลีสวัสดีครับ ครับคุณไอซ์ไอดอลนะไอดอลโซดาครับสวัสดีครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่สมภพนะครับอืม ไฮนะครับไฮครับไฮไอดอลโซดา คุณสมภพ อยู่ที่วิทยาการนะครับนะ สวัสดีด้วยครับนะอืม ในช่องกระเทยไม่ลูกอ่อนใน YouTube ใน Facebook ครับสวัสดีครับผมคุณเล็กครับสวัสดีครับผมคุณภูสิทธิ์ เมื่อกี้สสเต้ก็ไปแล้วครับท่านผู้ชมเช่นกันครับเดียวดายใต้ล่าครับคุณแกลนเดลครับกระต่ายน้อยนะครับนะ พี่ชัดชัยครับ อืม <laughs> นี่มันจบนะครับพี่ชัดชัยว่าครับอืม นี่นะครับอืมอย่าครับกฎใหม่พรรคเล็กที่จะได้นะเออ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะผมว่า ไปนี่แหละครับบางทีพรรคเล็กครับต้องเร่ง speed ตัวเองเพื่อที่จะเอาชนะใจประชาชนเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้อยู่พรรคใหญ่เนาะอืม ชื่อเสียงนี้ก็อาจจะมีน้อยเรียกว่าต้องทำงานหนักครับทำงานเอ่อทำงานหนักกว่าพรรคใหญ่ครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่าครับท่านผู้ชม นี่ก็นี่ครับสอเต้ผ่านไปแล้วครับนะ แต่แต่ประชาชน เอฟ ซี นะครับก็ยังมากันเยอะนะครับท่านผู้ชมนะอืม <laughs> ขอบคุณมากครับคุณนิพนธ์ครับ เอาได้เอาเลยครับผม ครับครับครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะ มีดอกไม้ อะไรกินนะ ถูกต้องครับผิดถูกก็ต้องยุติธรรมครับสังคมจึงจะยอมรับได้ถูกแล้วครับนะ ผิดถูกต้องมีความยุติธรรมนะครับท่านผู้ชมนะครับ คุณอดิยาครับไฮครับมาจากอินโดนีเซียครับอดิยาไฮอดิยาครับ อืม อินโดนีเซีย ทักทายนะครับนะ ใช่ครับเป้าหมายของนักบวชคือนิพพานแล้วก็คือความพ้นทุกข์แต่หน้าเป้าหมายของสสทุกคนคือได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมนะหรือได้เป็นรัฐมนตรีเท่านั้น <laughs> นี่คือเป้าหมายของสสนะครับท่านผู้ชมนี่ ครับผมก็ว่ากันไปนะ คนเรามีเป้าหมายทุกคนนะครับนะครับท่านผู้ชมนะอืมสสเขาไปทำงานเขาก็ต้องมีเป้าหมายเนาะอืม อืม อืม <chuckles> อันนั้น <laughs> อิติ๊กติ๊ก <chuckles>
ป้ายังไม่ได้ว่าอะไรเลย ป้าเขาบอกว่าลำบากกว่า
<chuckles>
บอกลุงตู่ก็โดนลำบากเหมือนกันนะลำบากเหมือนกัน
โอเค ฮะมันยังไงครับคุณป้าสวัสดีครับผม
ไม่หรอก ดูได้ท่านไปกินอยู่อยู่หรูสุขสบายจะตาย
สวัสดีครับป้าป้ามาจากไหนครับโทษครับผม
บางบัวทองค่ะจังหวัด
บางบัวทองขึ้นรถอะไรมาเอ่ย
ขึ้นสองแถวค่ะ
สองแถวมาจากบางบัวทองก็มาที่ท่าเรือแตงโมใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
มาที่ท่าเรือแตงโมคือท่าเรือพิบูลนะ
โดยตรงเลยค่ะ วันนี้ตั้งใจมาหาแตงโมด้วยแล้วก็มาหาคุณเต้ด้วย
เหรอ แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้มาเจอ
คุณเต้ให้ให้
เอ่อ